พระไตรปิฎกสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้ บทนำ พระพุทธศาสนาไม่ใช่ปรัชญา ก่อนที่จะกล่าวถึงเรื่องพระไตรปิฎกต่อไป เราจำต้องแยกให้ออกระหว่างปรัชญากับศาสนา ปรัชญาเป็นเรื่องของการคิดหาเหตุผลเป็นสำคัญ และถกเถียงกันในเรื่องเหตุผลนั้น เพื่อสันนิษฐานความจริง เรื่องที่ถกเถียงหรือคิดหานั้นอาจจะไม่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่เป็นอยู่ เช่น นักปรัชญาอาจจะถกเถียงกันว่า จักรวาลเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ โลกจะแตกเมื่อไหร่ ชีวิตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เป็นต้น และนักปรัชญาก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตตามหลักการอะไร หรือแม้แต่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตนคิด เขาคิดหาเหตุผลหาความจริงของเขาไป โดยที่ว่าชีวิตส่วนตัวอาจจะเป็นไปในทางที่ตรงข้ามก็ได้ เช่น นักปรัชญาบางคนอาจจะเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้าย บางคนสำมะเลเทเมา บางคนมีทุกข์จนกระทั่งฆ่าตัวตาย แต่ศาสนาเป็นเรื่องของการปฏิบัติ เรื่องของการดำเนินชีวิต หรือการนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตจริง การปฏิบัตินั้นต้องมีหลักการที่แน่นอนอย่างใดอย่างหนึ่งที่ยอมรับว่าเป็นจริง โดยมีจุดหมายที่แสดงไว้อย่างชัดเจนด้วย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติคือศาสนิกชน เริ่มต้นก็ต้องยอมรับที่จะปฏิบัติตามหลักการของศาสนานั้น ตามที่องค์พระศาสดาได้แสดงไว้ ซึ่งเราเรียกว่าคำสอน ด้วยเหตุนี้ศาสนิกจึงมุ่งไปที่ตัวคำสอนของพระศาสดา ซึ่งรวบรวมและรักษาสืบทอดกันมา ในสิ่งที่เรียกกันว่าคัมภีร์ เมื่อมองในแง่นี้ พระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่เป็นปรัชญา แต่เป็นศาสนา มีพระสมณะโคดมเป็นพระศาสดา ซึ่งชาวพุทธทุกคนเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์ สอนวิธีการดำเนินชีวิตที่เมื่อถึงที่สุดแล้ว จะนำไปสู่เป้าหมายคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ คัมภีร์ขนาดใหญ่ที่บรรจุหลักคำสอนเรียกว่าพระไตรปิฎก ชาวพุทธที่แท้จะต้องปฏิบัติตามคำสอนให้ถูกต้อง เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากพระศาสนามากที่สุด และเพื่อเป็นหลักประกันวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็จำเป็นต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎก หัวข้อพระพุทธพจน์แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา คำว่าพระพุทธศาสนาว่าโดยทั่วไปมีความหมายกว้างมากรวมตั้งแต่หลักธรรมพระสงฆ์องค์กรสถาบันกิจการไปจนถึงศาสนสถานและศาสนวัตถุทุกอย่าง แต่ถ้าจะเจาะจงลงไปให้ถึงความหมายแท้ที่เป็นตัวจริงพระพุทธศาสนาก็มีความหมายตรงไปตรงมาตามคำแปลโดยพยัญชนะของคำว่าพระพุทธศาสนานั่นเองว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือตัวแท้ตัวจริงของพระพุทธศาสนา สิ่งอื่นนอกจากนี้เป็นส่วนขยายออกหรืองอกขึ้นมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เมื่อจับความหมายที่เป็นตัวแท้ได้แล้วก็จะมองเห็นว่า ความดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา หมายถึงความคงอยู่แห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า หากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเลือนลางหายไป แม้จะมีบุคคลกิจการศาสนสถานและศาสนวัตถุใหญ่โตมโหฬารมากมายเท่าใด ก็ไม่อาจถือว่ามีพระพุทธศาสนา แต่ในทางตรงข้ามแม้ว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมภายนอกดังกล่าวจะสูญหาย ถ้าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่ คนก็ยังรู้จักพระพุทธศาสนาได้ ด้วยเหตุนี้ การดำรงรักษาพระพุทธศาสนาที่แท้จริงจึงหมายถึงการดำรงรักษาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวให้เฉพาะลงไปอีกคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นก็ได้แก่พุทธพจน์ หรือพระดำรัสของพระพุทธเจ้านั่นเอง ดังนั้น ว่าโดยสาระ การดำรงรักษาพระพุทธศาสนาจึงหมายถึงการดำรงรักษาพระพุทธพจน์ อันหนึ่ง พระพุทธพจน์นั้นเป็นพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงธรรมและบัญญัติวินัยไว้ก่อนพุทธปรินิพพานไม่นาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่า จะไม่ทรงตั้งพระภิกษุองค์ใดเป็นศาสดาแทนพระองค์เมื่อพระองค์ปรินิพพานล่วงลับไป แต่ได้ทรงมอบหมายให้ชาวพุทธได้รู้กันว่าพระธรรมวินัยนั่นแหละเป็นพระศาสดาแทนพระองค์ ชาวพุทธจำนวนมากถึงกับจำพุทธพจน์ภาษาบาลีได้ว่า โยโวอานันทมยาธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญัตโตโสโวมะมัจจะเยนะสัทธา ดูก่อนอานนท์ ธรรมะและวินัยใดที่เราได้แสดงแล้วและบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมะและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โดยการที่เราล่วงลับไป โดยในนี้พระพุทธพจน์จึงเป็นทั้งพระพุทธศาสนา คือคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า และที่ธำรงสถิตพระศาสดา โดยทรงไว้และประกาศพระธรรมวินัยแทนพระพุทธองค์ พระไตรปิฎกข้อควรรู้เบื้องต้น คัมภีร์ที่บรรจุพุทธพจน์คือพระธรรมวินัยมีชื่อที่ชาวตะวันตกรู้จักกันโดยทั่วไปว่า Pali Canon หรือ Buddhist Canon ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นที่ประมวลหลักการพื้นฐานของศาสนา ซึ่งในที่นี้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และข้อความในคัมภีร์นี้บันทึกด้วยภาษาบาลี แต่คำบาลีที่เรียกพระไตรปิฎกก็คือติปิตกะหรือเตปิตกัง จากคำว่าติแปลว่าสาม บวกปิตกะแปลว่าตำราคัมภีร์หรือกระจาดอันเป็นภาชนะบรรจุของ ซึ่งตามตัวอักษร ใช้หมายถึงคำสอนหมวดใหญ่สามหมวด คือ พระวินัยปิฎก ได้แก่ประมวลระเบียบข้อบังคับของบรรพชิตที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้สำหรับภิกษุและภิกษุณี พระสุตตันตปิฎก ได้แก่ประมวลพระสูตรหรือคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยักเยื้องไปต่างๆให้เหมาะกับบุคคลสถานที่เหตุการณ์มีเรื่องราวประกอบ พระอภิธรรมปิฎก ได้แก่ประมวลคำสอนที่เป็นเนื้อหาหรือหลักวิชาล้วนๆไม่เกี่ยวด้วยบุคคลหรือเหตุการณ์ไม่มีเรื่องราวประกอบ อันที่จริงพระไตรปิฎกไม่ใช่คัมภีร์เพียงเล่มเดียวแต่เป็นคัมภีร์ชุดใหญ่ที่มีเนื้อหาถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ฉบับพิมพ์ด้วยอักษรไทยนิยมจัดแยกเป็น 45 เล่มเพื่อหมายถึงระยะเวลา 45 พรรษาแห่งพุทธกิจ นับรวมได้ถึง 22,379 หน้า ในวงเล็บฉบับสยามรัฐ หรือเป็นตัวอักษรประมาณ 24,300,000 ตัว แต่ละปิฎกมีการจัดแบ่งหมวดหมู่บทตอนซอยออกไปมากมายซับซ้อน